นะครับเป็นกำลังใจลูกชายนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่แม่ๆยังเมตตาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอให้แม่ๆทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดเงินได้เงินเงินไหลนองทองไหลมาสุขุสุขคนอายุยืนยืนอยู่นำลูกไส้ไปโดนๆนะครับ ก็ อันนี้ก็รักเหมือนแม่เหมือนกันนะครับถึงจะไม่มีมดลูก แต่ลูกก็รัก แล้วก็วันแม่ก็ขอให้แม่นุนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เงินไหลนองทองไหลมานะครับนกก็เชื่อว่าหลายๆอย่างที่เราทำวันนี้นะครับที่เราลงทุนไปสักวันมันก็
ละ
<laughs> ได้กลับมา
แม่ก็ดีใจ
ดีใจว่า
เดี๋ยวต้องฟังกูเป็นหนี้ท้อ
เป็นหนี้บ่สุดบ่สิ้นดอกเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แม่
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เขาเกิดมาเพื่อเป็นหนี้คนนะครับ
บ่ได้เป็น ย้อนเพื่อเจ้าของสองคน
แม่นครับก็เป็นย้อนเพื่อน้องๆครอบครัว
เพื่อทุกๆคน
ใหญ่ๆของเฮานี่ล่ะ
แม่นครับ
นะครับผมพี่น้องเห็นนกเห็นงานหนักๆหลายๆไร่นี่บ่แม่นว่า เงินเขาถ้าจะของได้พี่น้อง มันเป็นการสร้างรายได้ให้กับน้องๆแทบทุกวันนะครับแต่ตัวเองเหลือไม่เยอะนะครับกับเงินที่เราลงทุนทำไปมันก็เหลือบ่หลายที่พี่น้องต่อไร่นะครับการนี้แหละเอามาสร้างมาเฮ็ดน้ำมูนี่แหละครับเฮ็ดเบิดทุกเฮ็ดเบิดก่อนนะครับ ใส่เงินเจ้าของเฮ็ดนะครับเพราะว่า คิดไว้หมดแล้วเรียบร้อยครับผมคิดไว้หมดแล้วว่ามันต้องเป็นยังไง วางแผนแล้วนะครับแต่ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะครับในฤดูกาลที่4นะครับเพราะว่า อย่างหน่อยเฮามีแนวกันแดดกันฝนให้น้องๆให้เวทีมันก็อุ่นใจแล้วถึงมันจะกันฝนไม่ได้ 100% แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรกันเลยนะครับ ประมาณนั้น กำลังใจนะครับต้าบอสขอบคุณครับขอบคุณครับ บักลาดูผอมไประวังการกินเนื้อลูก ผอมสิครับ จังหนึ่งกับว่าอ้วนจังหนึ่งกับว่าผอม บักลาคนรอขอบคุณครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์เลยเด้อนะครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ